ฟิล์มรัฐภูมิยันไม่ดำเนินคดีคนกุข่าวปลอมเสียชีวิต วอนอย่าทำแบบนี้อีก กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาหลายคนตกใจกันเป็นแถว เมื่อมีเพจดังเขียนข่าวว่านักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิได้เสียชีวิตแล้วด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว ซึ่งเวลาต่อมาหนุ่มฟิล์มได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ข่าวการเสียชีวิตเป็นข่าวปลอม ตอนนี้ตนยังปลอดภัยดี ล่าสุดหนุ่มฟิล์มได้ออกมาเปิดเผยย้ำชัดผ่านสื่อ ข่าวการเสียชีวิตว่า ก็ตกใจที่เห็นข่าวเขียนว่าตนเสียชีวิต แค่ไม่ชอบแต่ก็ไม่ว่าอะไร เขาคงต้องการยอดไลค์หรือแชร์ หลังจากที่ทราบก็รีบแจ้งลงในอินสตาแกรมเลย เผื่อให้คนที่รักเราไม่ต้องตกใจ ส่วนจะดำเนินคดีไหม ก็ไม่คิดจะเอาผิดคนทำ เพราะเขาไม่ได้มาด่าพ่อแม่ ผมเลยให้อภัย แต่ขอฝากเตือนว่ามันไม่ใช่เรื่องสนุก วอนอย่าไปทำกับใครเลย เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ สุดท้ายอยากฝากบอกเขาว่าอย่าไปทำกับใครแบบนี้อีก และยืนยันว่าร่างกายผมยังแข็งแรงอยู่